น่านครับโดยทางปลัดกระทรวงมหาดไทย ตรวจเยี่ยมโรงเรียนดรุณวิทยาจังหวัดน่านครับเนื่องจากว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนต้นแบบการบริหารจัดการสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพครับ ที่โรงเรียนดรุณวิทยาเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม โดยมาโดยมีนายกฤษเพชรเพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
โรงเรียนดรุณวิทยาเคยได้รับรางวัลสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดีระดับเอเชียแปซิฟิก ได้รับเงินรางวัล หนึ่งล้านแปดแสนบาทที่ประเทศมาเลเซีย นอกจากนั้นก็ยังมีหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยนำหลักสูตรของโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มาใช้จัดการศึกษา มีการจัดการศึกษาเพื่อเรียนพิเศษ สามสิบ คน มีโรงเรียนธนาคารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้วมีกิจกรรมปลูกผักปลอดสาร กิจกรรม Green Market และคุณธรรม เก้า วิถีสร้างคนดีศรีดรุณ สร้างเด็กที่มีคุณภาพออกสู่สังคม
ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวนะครับว่าโรงเรียนดรุณวิทยาครับสามารถเป็นต้นแบบเพื่อนำไปขยายผลสู่โรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศ โดยขอให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งธนาคารขยะและนำเงินที่ได้ไปจัดการสวัสดิการชุมชน เพื่อแก้ปัญหาขยะมูลฝอย และสร้างจิตสำนึกสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพในอนาคตครับ
ค่ะ เรียกว่าสุดยอดเลย